Forward เอาขาแตะแล้วเดินกลับ เดิน ใครมีพื้นที่เยอะคุณก้าวยาวๆ ใครพื้นที่น้อยก้าวแคบๆ เดี๋ยวชนโต๊ะ เดี๋ยวชนโต๊ะทำงาน ใครก้าวยาวๆได้ยาว ดึงแขน ขอแขนดึง ออกแรง ใครไหว ขอยกขาขึ้น ยกขาขวา ยกขานี้ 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 โอเค ยกขานี้ พอเราทำได้ใช่ไหมคะ ตบมือตอนยกขา ตบมือตอนยกขา ยกขาตบมือ เอ้า เอ้า เอาทำตามกันด้วยนะคะทุกคน ทุกคนที่ร่วมกิจกรรมนะคะ activity นี้ขอเสียงของออม active หน่อยค่ะ กรรมการดูคุณอยู่ค่ะ ไอ้ one two three เอาอีกเอาอีก ใครยังไม่เหนื่อยเลยขอเสียงผ่านจอมาหน่อยค่ะ โอ้ยดังมากเลย <laughs> ทะลุจอมาเลย สี่ครับ สาม สอง รอบสุดท้าย ขอแขนดันขึ้นฟ้า ดันขึ้นดันขึ้น อย่าเพิ่งเหนื่อยเพิ่งจะ warm เพิ่งจะ warm แปดรอบ หอบได้หอบได้ เจ็ด หอบได้หอบได้ หก หอบได้หอบได้ ห้า อีกอีกอีกสี่ สาม สองเซตสุดท้ายท่าสุดท้ายเดิน forward เอาขาแตะแล้วเดินกลับ เดิน ใครมีพื้นที่เยอะคุณก้าวยาวๆ ใครพื้นที่น้อยก้าวแคบๆ เดี๋ยวชนโต๊ะ เดี๋ยวชนโต๊ะทำงาน ใครก้าวยาวๆได้ยาว ดึงแขน ขอแขนดึง ออกแรง ใครไหว ขอยกขาขึ้น ยกขาขวา ยกขานี้ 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 โอเค ยกขานี้ พอเราทำได้ใช่ไหมคะ ตบมือตอนยกขา ตบมือตอนยกขา ยกขาตบมือ เอ้า เอ้า เอาทำตามกันด้วยนะคะทุกคน ทุกคนที่ร่วมกิจกรรมนะคะ activity นี้ขอเสียงของออม active หน่อยค่ะ กรรมการดูคุณอยู่ค่ะ ไอ้ one two three เอาอีกเอาอีก ใครยังไม่เหนื่อยเลยขอเสียงผ่านจอมาหน่อยค่ะ โอ้ยดังมากเลย <laughs> ทะลุจอมาเลย สี่ครับ สาม สอง รอบสุดท้าย ขอแขนดันขึ้นฟ้า ดันขึ้นดันขึ้น อย่าเพิ่งเหนื่อยเพิ่งจะ warm เพิ่งจะ warm แปดรอบ หอบได้หอบได้ เจ็ด หอบได้หอบได้ หก หอบได้หอบได้ ห้า อีกอีกอีกสี่ สาม สองเซตสุดท้ายท่าสุดท้ายหนึ่ง